ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ไปภาคอีสานนะครับ ผมว่า ก็คงพลาดแหละ มันไม่รู้ดิ เพราะว่า ไปนู่นเนี่ย ผมไปเตรียมเพลงไปร้องใช่ไหม ก็ ไปดูออดิชั่นด้วย ซึ่ง มันเป็นความตื่นเต้นของเราเนาะเป็นปีแรกที่แบบ ที่เพิ่งมีรุ่นน้องเข้ามา เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมไปเทียบกับพี่ตุ้ยเนี่ย นั่งอยู่หลังเวที ผมทีนุกนิก ก็จะแบบ ตื่นเต้นอ่ะ คุยกันเออเดี๋ยวเป็นยังไงซีซั่นนี้อะไรเงี้ยแต่พี่ตุ้ยนั่งแบบเนี่ยพี่ดูมา3 ปีแล้ว ซึ่งโอ้ตื่นเต้นครับ แล้วก็ ไปทัวร์คลื่นวิทยุ อาจจะได้ไปเที่ยวไปไหว้พระ ไปเที่ยวอะไร ที่ขอนแก่นกับอุดรอะไรเงี้ย พลาด <laughs> คำเดียว
ขอบคุณค่ะ